ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ แปดร้อยยี่สิบห้า ตามใจปรารถนา เซียวหลงเหยียนเงยหน้ามองไปรอบๆห้องข้าเก็บคำถามนี้ไว้ตอบแม่ทัพหน้ากากผีตัวจริงดีหรือไม่ กล่าวจบเซียวหลงเหยียนพยักหน้าอำลาแม่ทัพหน้ากากผีตัวปลอมที่ตะลึงงันไปเล็กน้อยจากนั้นเปิดประตูไม้แกะสลักออก เสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงของหญิงงามในหอนางลมและเสียงไม้ไผ่เสียดสีกันดังเข้ามาในห้องทันทีแม่ทัพหน้ากากผีตัวปลอมจึงได้สติเขารีบหันไปมองทางกำแพงห้องติดกันทันที เย่สือที่กำลังสังเกตความเคลื่อนไหวของหอนางลมได้ยินเสียงเปิดประตูห้องเขาจึงรีบถลาไปด้านหน้าทันทีนายท่านจะกลับเลยหรือไม่ขอรับ มีคนออกมาจากห้องข้างๆบ้างหรือไม่เซียวหลงเหยียนถาม ไม่มีขอรับเยเว่สือส่ายหน้า นายท่านสงสัยหรือขอรับเย่สือระวังตัวขึ้นมาทันที เซียวหลงเหยียนนึกถึงรูปแบบของหอนางลมแห่งนี้เขาฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าแม่ทัพหน้ากากผีอาจหนีไปทางหน้าต่างแล้วชายหนุ่มรีบผลักประตูห้องด้านข้างเข้าไปทันทีหน้าต่างเปิดอยู่จริงๆด้วย เย่สือเห็นเจ้านายของตัวเองสาวเท้าเข้าไปใกล้หน้าต่างจากนั้นกระโดดลงไปด้านล่างเขารีบตามไปทันทีเมื่อเจ้านายของตัวเองกระโดดไปบนหลังคาของรถม้าคันหนึ่ง เย่สือจึงเกาะขอบหน้าต่างและกระโดดตามลงไปเช่นเดียวกัน แววตาของไปชิงอวีที่นั่งอยู่ในรถม้านิ่งขรึมขึ้นทันทีเขาชักดาบแทงไปบนหลังคารถม้าเซียวหลงเหยียนพลิกตัวลงจากหลังคารถแล้วไปขวางอยู่ด้านหน้ารถม้าคนบังคับรถม้ารีบกระชากม้าให้หยุดลงทันที เซียวหลงเหยียนสะบัดผู้บริเวณที่พันกันยุ่งเหยิงเล็กน้อยจากนั้นกล่าวกับคนในรถม้าแม่ทัพหน้ากากผีได้โปรดยอมพบหน้าข้าด้วยเถิดหากข่าวเรื่องที่แม่ทัพหน้ากากผีเป็นคนต้าจิ้นหรือคนของตระกูลไปแพร่กลับไปยังหลงตี ท่านอ๋องแห่งหลงตีคงต้องพิจารณาใหม่อีกครั้งว่าจะเชื่อใจแม่ทัพหน้ากากผีมากเช่นนี้ต่อไปได้หรือไม่ควรฝากราชสำนักไว้ที่แม่ทัพหน้ากากผีหรือไม่ ในเมื่อกุมความลับของอีกฝ่ายไว้ในมือหากต้องการเจรจาก็ต้องเปิดเผยความลับนี้ก่อนแม่ทัพหน้ากากผีจะได้ไม่ดูถูกเขาและยอมเจรจากับเขาอย่างจริงจัง โคมไฟหนังแกะที่แขวนอยู่ทางสี่มุมของตัวรถม้าแกว่งไปมาอย่างแรงเพราะการหยุดลงอย่างกระทันหันของรถม้าไปชิงอวีที่อยู่ในรถม้าเงยหน้าขึ้นแววตาของเขาล้ำลึกและเยือกเย็นยิ่งกว่าเดิม คนบังคับม้าลงไปยืนอยู่ข้างรถม้าพลางกำดาบที่เอวแน่น เขามองไปทางเยเว่สือที่ยืนอยู่ข้างกายเซียวหลงเหยียนอย่างหวาดระแวงขอเพียงเจ้านายของเขามีคำสั่งเขาจะชักดาบพุ่งเข้าใส่เซียวหลงเหยียนทันที อาภูหลู่ถอยไป เสียงของไปชิงอวีดังมาจากด้านในรถอาภูหลู่จึงถือดาบเดินถอยหลังไปสองสามก้าวแววตายังคงหวาดระแวงเช่นเดิม ท่านอ๋องลงจากรถม้ามาเจรจากันดีหรือไม่เซียวหลงเหยียนกล่าวเสียงนุ่ม ไปชิงอวีใช้ดาบยาวแหวกม่านรถม้าออกแล้วมองไปทางเซียวหลงเหยียนที่ยืนอยู่หน้ารถม้า แสงจันทร์ส่องสว่างเป็นวงกว้างส่องสะท้อนใบหน้าของเซียวหลงเหยียนจนดูคมคายยิ่งกว่าเดิม ท่านอ๋องเก้าคิดว่าการแต่งเรื่องโกหกขึ้นมาเช่นนี้ท่านอ๋องของข้าจะเชื่ออย่างนั้นหรือน้ำเสียงของไปชิงอวีแหบกร้านไม่น่าฟังน้ำเสียงของเขาราบเรียบราวกับคนชราที่ผ่านประสบการณ์มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคำกล่าวที่ออกมาจากปากของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนที่ปลอมตัวเป็นเซียวหลงเหยียนพ่อค้าที่ร่ำรวยเป็นอันดับหนึ่งของแคว้นเว่ยเพื่อแฝงตัวเป็นสายลับสืบหาความลับของทุกแคว้นเช่นนี้ ไปชิงอวีไม่ได้กล่าวประโยคนี้เพื่อล่อให้เซียวหลงเหยียนติดกับ เซียวหลงเหยียนมาพบเขาในฐานะอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนทว่า การกระทำและท่าทีบางอย่างของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนผู้นี้คล้ายคลึงกับคนแคว้นเว่ยมาก แคว้นต้าเยี่ยนเป็นแคว้นนักรบไม่มีทางมีอ๋องที่มีพฤติกรรมเช่นนี้แน่นอน ไปชิงอวีนึกไปถึงซีไหวอ๋องผู้นั้นพ่อค้าเซียวหลงเหยียนแห่งแคว้นเว่ยสามารถควบคุมการเดินทางของซีไหวอ๋องได้เมื่อพิจารณาความสัมพันธ์ของคนทั้งสองจึงเดาเรื่องนี้ได้ไม่ยาก พ่อค้าแคว้นเว่ยผู้นี้อาจแกล้งปลอมตัวเป็นอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนหรือไม่ก็อ๋องเก้าแห่งเต้าเหยียนเป็นพ่อค้าแคว้นเว่ยเซียวหลงเหยียนเพื่อเดินทางไปทำการค้าในทั่วทุกแคว้น ไปชิงอวีค่อนข้างเชื่ออย่างหลังมากกว่า เซียวหลงเหยียนกำมือที่ไขว้อยู่ทางด้านหลังแน่นมองไปทางไปชิงอวีที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดในรถม้าบัดนี้ต้าเยี่ยนกำลังทำสงครามอยู่กับแคว้นเว่ยท่านอ๋องเหมารวมว่าข้าเป็นคนแคว้นเว่ยเช่นนี้จะมีผู้ใดเชื่อกัน เช่นนั้นท่านอ๋องเก้าเหมารวมว่าข้าเป็นคนแคว้นต้าจิ้นจะมีผู้ใดเชื่ออย่างนั้นหรือคนหลงตีคนแคว้นต้าจิ้นท่านอ๋องของข้าจะแยกไม่ออกอย่างนั้นหรือ น้ำเสียงแหบพร่าของไปชิงอวีแฝงไปด้วยความเย้ยหยัน เช่นนั้นหากข้ามอบทายตระกูลปลายผูที่ข้าเคยช่วยชีวิตจากตลาดของเมืองเหมิงและทหารกองทัพไปที่ต้าเยี่ยนตามหาตลอดสองปีที่ผ่านมานี้ไปให้ท่านอ๋องแห่งหลงตีไม่รู้ว่าท่านอ๋องจะตัดใจจัดการกับกองทัพไปได้หรือไม่เซียวหลงเหยียนกล่าวขึ้นช้าๆไปชิงอวีกล่าวเสียงเย็นชาข้าไม่ชอบเรื่องสมมุติทว่าข้ารับประกันได้อย่างหนึ่งว่านับแต่นี้เป็นต้นไปทูตของต้าเยี่ยนจะไม่มีทางได้พบท่านอ๋องของข้าอีก ข้าบอกท่านไว้ตรงนี้เลยว่าหากต้าเยี่ยนไม่หยุดโจมตีแคว้นเว่ยหลงตีจะไม่มีทางคืนทหารต้าเยี่ยนที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ที่หลงตีให้แน่นอน หากต้าเยี่ยนเสียสละสหายที่ร่วมรบกันมาได้ก็เชิญตามสบาย หากต้าเยี่ยนจะเอาคืนให้ได้เล่าเซียวหลงเหยียนกวาดสายตามองไปทางอาผูหลู่พวกเราสนทนากันตามลำพังดีหรือไม่เย่สือ เยเวส ยูดีเซียวหลงเหยียนจ้องเข้าไปในรถมานิ่ง ตัดสินใจว่า ยูดีเซียวหลงเหยียนจ้องเข้าไปในรถมานิ่ง ตัดสินใจว่าจะคุยกับไปชิงอวีอย่างเปิดอกพวกเราคุยกันอย่างเปิดเผยดีกว่าที่ข้าไม่อยากใช้กลอุบายร้อยพันกับท่าน อ๋องไม่ใช่เพราะกลัวท่าน ทว่าเป็นเพราะท่านคือคุณชายของตระกูลไป คือน้องชายของอาเป่าทว่าข้ากับอาเป่าทำสัญญากันไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของแคว้น หากท่านมีข้อเสนอใดก็เชิญเสนอมาได้เลย พวกเราจะได้ประโยชน์กันทั้งคู่ หากท่านไม่ยอมตกลงข้าก็คงไม่มีทางเลือกอื่นข้าคงต้องทำให้อาเป่าเสียใจแล้ว ระหว่างทางที่คุ้มกันซีไหวหวองเทินมาที่นี่ในสมองของเซียวหลงเหยียนเต็มไปด้วยภาพการควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ของไปชิงเหยียนตอนที่หญิงสาวสืบข่าวแม่ทัพหน้ากากผีจากเขาตอนที่อยู่เติงโจว ดังนั้นเซียวหลงเหยียนจึงพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ใช้แผนการชั่วร้ายต่างๆกับแม่ทัพหน้ากากผีผู้นี้และเลือกหนทางอื่นแทน หากเป็นก่อนหน้านี้เซียวหลงเหยียนคงเลือกทอดทิ้งทหารต้าเยี่ยนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเหล่านั้นไปเขาจะไม่ยอมให้ผู้ใดหรือสิ่งใดมาขัดขวางแผนการใหญ่ของเขาแน่นอน เขายิ่งไม่มีทางเสียเวลามาเจรจากับแม่ทัพหน้ากากผีเพียงเพราะทหารต้าเยี่ยนซึ่งมีจำนวนไม่ถึงหนึ่งหมื่นนายเช่นนี้ ทว่านับตั้งแต่ที่เซียวหลงเหยียนใช้วิธีของไปชิงเหยียนยึดหนานเยี่ยนกลับคืนมา เขาสามารถลดอัตราการบาดเจ็บและสูญเสียของเหล่าทหารและทำทุกอย่างสำเร็จเร็วกว่าที่วางแผนไว้มาก นับตั้งแต่ที่เขาเห็นหญิงสาวซื้อใจคนในเมืองหลวงเห็นวิธีการนำทัพของไปชิงเหยียนรู้ว่าทหารกองทัพไปยึดมั่นในคุณธรรมที่จะไม่มีทางทิ้งสหายร่วมรบกันมาของตัวเองแม้แต่ผู้เดียวไปชิงเหยียนรวบรวมใจคนได้ตามใจปรารถนา เซียวหลงเหยียนจึงเต็มใจและทิ้งวิธีที่เขาเคยคิดว่ารวดเร็วที่สุด จากนั้นหันมาใช้วิธีแก้ปัญหาอย่างปรองดองและมีคุณธรรมแทน บางทีการที่เซียวหลงเหยียนและไปเฉียงเปียนเฉียงมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่ไม่เหมือนกันอาจเป็นเพราะทั้งสองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันได้รับการอบรมสั่งสอนมาต่างกัน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ แปดร้อยยี่สิบหก สมบูรณ์แบบ เซียวหลงเหยียนในอดีตผู้ใดทำตามคำสั่งมีชีวิตรอดหากผู้ใดขัดขืนเขาต้องตายสถานเดียวหากผู้ใดขัดขวางเซียวหลงเหยียนหากเขาหลอกล่อและใช้กลอุบายแล้วยังไม่สำเร็จเขาจะถอนรากถอนโคนคนผู้นั้นทันที เซียวหลงเหยียนไม่สนเรื่องความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ไม่สนเรื่องพระเจ้าไม่สนเรื่องมารยาทและคุณธรรมในสายตาของเซียวหลงเหยียนของเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งจอมปลอม เป็นเพียงอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เขารวบรวมใต้ล่าได้สำเร็จเท่านั้น แม้วิธีการของเขาจะชั่วร้ายหรือโหดร้ายไปบ้างทว่าขอเพียงเขาปราบปรามความวุ่นวายในใต้ล่าได้ใต้ล่าก็จะเกิดความสงบสุขอย่างแท้จริงถึงเวลานั้นผู้ใดจะกล้าตำหนิการกระทำของเขากัน ไปชิงเหยียนเป็นคนสอนให้เซียวหลงเหยียนได้เข้าใจคำว่าศีลธรรมอย่างแท้จริง ทว่าในสายเลือดของเซียวหลงเหยียนยังคงเป็นม้าที่พยศอยู่ หากเขาเสียเวลาและกำลังมากขนาดนี้แล้วยังไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเช่นนั้นเขาก็พร้อมใช้วิธีการที่โหดร้ายเขาจะไม่สนใจจุดจบของแม่ทัพหน้ากากผีผู้นี้อีก เมื่อต้องเลือกและระหว่างความรุ่งเรืองและการดับสูญของแคว้นเซียวหลงเหยียนจำเป็นต้องสลัดความรู้สึกส่วนตัวทิ้งไปก่อน อาเป่าคงเข้าใจเขา เมื่อได้ยินนามเล่นของพี่หญิงดวงตาของไปชิงอวีเกิดแววสังหารขึ้นมาทันทีทว่าไม่นานก็สงบนิ่งลงตามเดิม เขาสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว แม้ไปชิงอวีจะรู้สึกไม่ชอบหน้าคนตรงหน้าอย่างบอกไม่ถูกทว่าคนผู้นี้รู้นามเล่นของพี่หญิงบางทีเขาอาจเป็นคนรักของพี่หญิงจริงๆก็ได้ ทว่า เหตุใดพี่หญิงจึงหลงรักชายหนุ่มที่มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นหนุ่มเจ้าสำราญจอมสะเพนเช่นนี้กัน ไปชิงอวีรู้สึกหงุดหงิดใจมาก เขาไม่ได้เป็นห่วงว่าพี่หญิงจะถูกหลอกเขาจึงได้แต่เดาว่าคนผู้นี้จงใจสร้างภาพลักษณ์คุณชายเจ้าสำราญขึ้นมา ไปชิงอวีรีตาแคบลงหากสังหารคนผู้นี้ทิ้งพี่หญิงจะเสียใจหรือไม่นะ ไม่นานไปชิงอวีก็กำหมัดแน่นพี่หญิงเสียใจมามากพอแล้วเขาจะทำให้พี่หญิงเสียใจไปมากกว่านี้อีกไม่ได้เด็ดขาด ที่สำคัญชายผู้นี้กล่าวว่าเขาเป็นทายาทของตระกูลไปทว่าชายหนุ่มไม่มีหลักฐานเช่นเดียวกับที่เขาไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนและเซียวหลงเหยียนแห่งแคว้นเว่ยคือคนคนเดียวกัน ไปชิงอวีเอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยแสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในตัวรถม้าจนเห็นร่างของเขาชัดเจนมากขึ้นเขาใช้มือข้างหนึ่งเท้าศอกไว้บนตักเองศีรษะเล็กน้อยพลางยกยิ้มมุมปากอย่างไม่หวาดกลัวจากนั้นกล่าวช้าๆตั้งแต่ข้าเข้าร่วมกับท่านอ๋องของข้าข้ายังไม่เคยเจอศัตรูที่เก่งกาจสมน้ำสมเนื้อเลยสักครั้งท่านอ๋องก้าวมีแผนการใดก็เชิญใช้ตามสบายข้าจะเล่นด้วยอย่างถึงที่สุด เมื่อเห็นไปชิงอวีไม่ชอบไม้อ่อน เซียวหลงเหยียนจึงหัวเราะออกมาเบาๆจวนเจิ้นกัวกงที่รุ่งเรืองนับร้อยปีไม่เคยมีทายาทที่ไร้ประโยชน์จริงๆข้าข่มขู่ท่านไม่ได้จริงๆด้วย ในเมื่อท่านกล่าวตรงๆเช่นนี้เช่นนั้นข้าจะถอยให้อีกก้าวก็แล้วกัน หากหลงตียอมปล่อยทหารของต้าเยี่ยนวันหน้าหากท่านบุกไปโจมตีซีเหลียงต้าเยี่ยนจะไม่ขัดขวางเด็ดขาด ไปชิงอวีขยับนิ้วมือเล็กน้อยไม่นานก็รู้สึกตัวว่าเซียวหลงเหยียนกำลังใช้ซีเหลียงเป็นเหยื่อล่อให้เขาติดกับเขายกยิ้มมุมปากเล็กน้อย ต้าเยี่ยนห้ามเข้ามาขอส่วนแบ่งเด็ดขาด กล่าวตรงๆก็คือวันหน้าหากต้าจิ้นบุกไปทำลายซีเหลียงต้าเยี่ยนห้ามเข้ามาวุ่นวายหรือขอแบ่งดินแดนซีเหลียงเด็ดขาด ช่างโลภมากจริงๆท่านคิดว่าต้าจิ้นแคว้นเดียวจะทำลายซีเหลียงได้อย่างนั้นหรือจักรพรรดินีแห่งซีเหลียงเป็นคนมีฝีมือเช่นเดียวกัน บัดนี้นางกุมอำนาจส่วนใหญ่ในซีเหลียงทำให้ชาวบ้านค่อยๆจงรักภักดีต่อนางมากขึ้นเรื่อยๆอีกไม่นานซีเหลียงคงกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง เซียวหลงเหยียนไม่ได้กล่าวขู่จักรพรรดินีแห่งซีเหลียงผู้นี้ถือเป็นจักรพรรดินีที่ปรีชาชาญ จะทำลายซีเหลียงได้หรือไม่เป็นเรื่องของข้า ชีวิตของทหารต้าเยี่ยนถึงจะเป็นเรื่องของท่าน หากท่านทำลายซีเหลียงภายในสองปีนี้ต้าเยี่ยนจะไม่เข้าไปวุ่นวายไม่ขอส่วนแบ่งดินแดนหลงตีและต้าเยี่ยนทำสัญญาสงบศึกไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกันเซียวหลงเหยียนกล่าว ไปชิงอวีคำนวณเวลาในการทำลายแคว้นเต้าเหลียงของพี่หญิงเอาไว้แล้วระยะเวลาสองปีไม่น่าเกลียดเกินไป ที่สำคัญไปชิงอวีซื้อตัวทหารต้าเยี่ยนบางคนไว้เป็นสายลับแล้วส่งพวกเขากลับไปยังต้าเยี่ยนถึงจะมีประโยชน์สูงสุด เวลาสามปี หากท่านอ๋องเก้าตกลงนับแต่นี้หลงตีและต้าเยี่ยนจะทำสัญญาสงบศึกไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกไปชิงอวีกล่าวออกมาช้าๆเมื่อตกลงกันเรียบร้อยเซียวหลงเหยียนจึงกล่าวขึ้นเช่นนั้นก็เขียนข้อตกลงนี้ลงไปในสัญญาระหว่างสองแคว้นทว่าควรเขียนในสัญญาว่าเมื่อต้าจิ้นทำลายซีเหลียงต้าเยี่ยนจะไม่เข้าไปวุ่นวายหรือเมื่อหลงตีทำลายซีเหลียงต้าเยี่ยนจะไม่เข้าไปวุ่นวายดี ข้าคือชาวหลงตีข้าย่อมลงนามในสัญญาในนามของหลงตีอยู่แล้วทว่า ท่านอ๋องก็โปรดจำไว้ด้วยว่าภายในสามปีนี้ไม่ว่าหลงตีจะบุกไปทำลายซีเหลียงตามลำพังหรือร่วมมือกับกองทัพแคว้นใด ต้าเยี่ยนห้ามเข้ามาเกี่ยวข้อง ห้ามขอแบ่งดินแดนและห้ามช่วยเหลือซีเหลียงเด็ดขาดมิเช่นนั้นข้าคงต้องปล่อยให้ซีเหลียงแข็งแกร่งต่อไปแล้วหันกลับไปโจมตีต้าเยี่ยนที่ไม่รักษาสัญญาแทน กล่าวจบไปชิงอวีโยนสัญญาในม้วนไม้ไผ่ที่ลงนามเรียบร้อยไปให้เซียวหลงเหยียน เย่สือที่ยืนกอดดาบอยู่หน้าซอยเห็นสิ่งบางอย่างกระเด็ดออกมาจากรถม้าเขารีบพุ่งตัวเข้าไปคุ้มกันทว่าผู้ใดจะคิดว่าอาภูหลู่จะชักดาบออกมาอย่างรวดเร็วเย่สือรีบถอยหลังไปสองสามก้าวอย่างรวดเร็ว หน้าซอยองครักษ์สองคนปะทะดาบกันอย่างตึงเครียด ภายในซอยเจ้านายสองคนพลิกอ่านสัญญาสงบศึกอย่างปรองดอง เซียวหลงเหยียนรับม้วนไม้ไผ่แล้วคลี่อ่านม้วนไม้ไผ่ระบุเงื่อนไขทุกข้อไว้อย่างละเอียดและลงนามเรียบร้อย ชายหนุ่มหัวเราะออกมาเบาๆดูเหมือนว่าท่านอ๋องจะเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมก่อนมาพบข้าแล้วต่อให้วันนี้ข้าจะไม่เสนอเรื่องไม่ยุ่งเกี่ยวกับซีเหลียง ท่านอ๋องก็คงเสนอขึ้นมาอยู่แล้วใช่หรือไม่ท่านอ๋องเล่นตัวได้เก่งจริงๆเซียวหลงเหยียนกล่าวชมจากใจจริงเขาเชื่อการแสดงเมื่อครู่ของไปชิงอวีอย่างสนิทใจ เขาดูถูกสติปัญญาของคุณชายตระกูลไปเกินไปแล้ว สติปัญญาของคุณชายไปผู้นี้ไม่ได้ได้ไปกว่าอาเป่าสักนิด ไปชิงอวีกล่าวเสียงเย็นชาข้าไม่ได้เล่นตัวแค่คิดว่าคงจะไม่ได้ใช้มัน นึกไม่ถึงเลยว่าท่านอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนจะยอมทำเพื่อทหารของท่านได้มากถึงขั้นนี้ข้านับถือท่านจึงยอมถอยให้ ไปชิงอวีเกิดในตระกูลไปเขารู้สึกดีประทับใจที่ชายหนุ่มยอมเซ็นสัญญาสงบศึกด้วยเงื่อนไขเช่นนี้โดยไม่ทอดทิ้งสหายในกองทัพของตัวเองอ เซียวหลงเหยียนปลดตราประทับออกเดินเข้าไปใกล้รถม้าจากนั้นประทับตราลงไปในสัญญาแล้วส่งคืนไปชิงอวี ไปชิงอวีประทับตราลงในสัญญาอีกฉบับแล้วยื่นให้เซียวหลงเหยียน สองแคว้นทำสัญญาสงบศึกได้สัญญาไปเก็บไว้คนละฉบับ ผู้ใดจะคิดว่าสัญญาระหว่างสองแคว้นสัญญาที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของซีเหลียงจะถูกทำขึ้นที่หน้าหอนางโลมในซอยแคบๆเช่นนี้ วันที่ ยี่สิบ เดือนสองรัชศกเสวียนเจียนปีที่ สิบแปด กองทัพของแม่ทัพใหญ่หลิวหงยึดเมืองซานซานได้ในขณะเดียวกันองค์หญิงเจิ้นกัวยึดต้าถงได้เช่นกันบัดนี้แม่ทัพหลิวหงอยู่ห่างจากเมืองหลวงหานของต้าเหลียงเพียงแค่สองเมืองเท่านั้นกองทัพใหญ่ขององค์หญิงเจิ้นกัวอยู่ห่างจากเมืองหานเพียงแค่สามเมือง วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสองรัชศกเซวินเจียปีที่สิบแปดอัครมหาบดีกงซุนฉือจ้องลอบสมคบคิดกับซีเหลียงถูกประหารทั้งตระกูลในข้อหากบฏศีรษะของเขาถูกแขวนประจานอยู่หน้าแท่นประหารชาวบ้านต่างหวัดหวั่น วันที่สิบเก้าเดือนสามรัชศกเซวินเจียปีที่สิบแปดกองทัพของหลิวหงบุกโจมตีเมืองเยโวโจวบุกยึดเมืองเจียงตูพร้อมกับกองทัพขององค์หญิงเจิ้นกัวจากนั้นเคลื่อนทัพมุ่งหน้าไปยังเมืองหาน เมื่อกองทัพต้าเยี่ยนบุกไปถึงเมืองถึงรู้ว่าแม่ทัพใหญ่ซ่งกวนซี่แห่งแคว้นเว่ยเสียชีวิตไปเก้าวันแล้วซ่งเหวินจงหลานชายของซ่งกวนสวีกลัวว่าทหารจะเสียขวัญกำลังใจจากข่าวนี้จึงปิดเรื่องนี้เป็นความลับคุ้มกันเมืองชางไว้อย่างสุดชีวิตทว่าสุดท้ายก็สู้ศัตรูไม่ได้อยู่ดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ